จี เค ครับ strut Silver จบไม่สวย เอาไม่ลงจริงๆ แข็งกระด้างมากทรงซิ่ง เน้นใช้งานด้วย แล้วอยากจะทรงให้นุ่มขับสบายกับ strut Silver กับเซต strut สูตร Race Autotire ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จัดทรง fitment ใหม่นะครับ แต่ว่าโช้ค strut ที่มีขายทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อในไทยเนี่ยตอนนี้เราบอกเลยว่า นุ่มทุกยี่ห้อ แล้วก็ไม่มีอันไหนที่แข็งกระด้างแล้วนอกจากการปรับเซตที่ผิดวิธี แล้วก็ติดตั้งแบบผิดวิธีครับ คันนี้จัดทรงได้สวยนุ่มขับสบายครับ Jazz GK เนี่ยทำได้กับล้อ สิบห้า นะครับ รถอะไรก็ทำได้ ต้องบอกเลยนะครับ คันไหนที่มีการผิดเพี้ยนเรื่องช่วงล่างหรือแข็งกระด้างเนี่ยเข้ามาปรึกษาได้นะครับ จบสวยแน่นอนกับ strut Silver ครับ คันนี้ Jazz GK